สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญามีข่าวดีสองข่าวดีของน้องแก้มสุภิสรา มาแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับน้องได้รับทราบ จากการโพสต์ของต้นสังกัดน้อง ข่าวดีแรก น้องแก้มได้เป็นนางเอก เอ็ม วี จากการอัปเดตเพลงใหม่ของน้องซัน ภาพผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆน้องซันเป็นน้องแก้ม ซึ่งเพลงนี้จะปล่อยในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เอฟ ซี แฟนคลับน้องแก้มเข้าไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ และข่าวดีที่สอง แขกรับเชิญของคอนเสิร์ตสามหนุ่มไรอันซันฟอร์ม คนแรกไม่มีใครที่ไหน เป็นน้องแก้มของเรานี่เองค่ะ ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์ไว้ดังนี้ เปิดตัวแขกรับเชิญคนแรก น้องแก้มสุภิสรา สาวเสียงดีเจ้าของแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้ ขวัญใจของ
สามลิง
มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในแลคตาซอย ภูมิใจเสนอ ไรอันซันฟอร์ม คอนเสิร์ตเพลงสนุกมุกสนั่น โชว์อลังการแน่นอน โปรโมชั่นดีๆ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ วันสุดท้าย วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ โรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศ ชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน เอฟ ซี แฟนคลับน้องแก้มเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นสองข่าวดีของน้องแก้มสุภิสราในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม และกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ